ชายชนนะคะ850ค่ะ ก็หลอดใหม่ป้ายแดงแล้วไซส์ใหญ่นะคะเป็นไม้แยกหน่อ ไม่ใช่ผ่าหัวชำนะไม้แยกหน่อนะคะเพราะฉะนั้นจะโตเร็วพวกนี้ไม้แยกหน่อ
ราคาแบบว่า แยกหน่อ
หลอดแดงมาแล้ว
โอ้โห
บอนกระดาษด่างไซส์นี้พี่ขายอยู่ที่200
200นะคะ
200 นะคะ
คือแบบลายสวยสวยนะคะ
200 ค่ะอย่างนี้25 บาท
25 บาทนะคะด้านนี้
กระถางละ 25 บาท
แบบว่าเอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ
ค่ะหากระถางสวยๆแล้วก็เอาไปตั้ง อย่างเงี้ยใบแตงโมอย่างเงี้ยค่ะสีสวยดี
ไซส์กระจุมกระจิบนะคะเหมาะสำหรับสาวๆวางโต๊ะทำงานนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ 25 บาท
25 บาทเท่านั้น
พลูอย่างนี้ก็น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ไปตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราก็อย่างที่บอกไว้เนาะ ว่าเราจะพามาที่ร้านขายต้นไม้ของอาจารย์หมอนนะคะอาจารย์สวัสดีนะคะอีกรอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีอีกครั้งค่ะ
ค่ะพิกัดตลาดก็ตั้งอยู่ที่
อยู่ เส้นเขาเรียกว่าอะไรเส้นถนนศรีจันทร์ถ้ามาจากตัวเมืองก่อนออกถึงบายพาสทางที่จะไปเชียงยืนค่ะชื่อตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์บ้านดอนดู
การ์เด้นเซ็นเตอร์บ้านดอนดูนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาชมไม้ที่ร้านนะคะว่ามีไม้แบบประเภทไหนบ้างนะที่แบบอาจารย์ขายนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวชมโซนบอนสีก่อนก็ได้เนาะ
ค่ะค่ะ ถ้ามาทางนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบอนบ้านๆของเราเป็นตระกูลเจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะตัวนี้ก็ทับทิมสยาม ไก่ราชาวดี อาจารย์มั่น ถ้าอย่างนี้ก็หงสุวรรณต้นใหญ่ๆนะคะต้นเล็กก็จำหน่ายต้นใหญ่ก็จำหน่ายนะคะ หงสุวรรณตัวนี้หงเหิน ถ้าเรามาตั้งเทียบกันจะรู้ถึงความแตกต่างแต่หลายๆคนก่อนหน้านั้นก็คือดูไม่ออกแยกไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยวิธีการดูในส่วนของหงเหินนะคะ นอกจากความเขียวเด่นชัดเจนอย่างนี้แล้วเนี่ยก้านเขาจะดำนะคะหงเหินก้านจะดำส่วนหงสุวรรณเขาจะมีความสะอาดมากกว่ามีกระดูกความขาวชัดเจนแล้วก้านก็ไม่ดำนะคะนี่คือข้อแตกต่างที่เห็นอย่างชัดเจนในส่วนของตระกูลหงเหินหงสุวรรณนะคะ
ค่ะ หงเหินหงสุวรรณ
ถ้าตัวนี้เป็นตัวที่เคยบอกเอาไว้ว่าโดนหลอกในเพจนะคะ หลอกว่าเป็นพญานาคราช หลอกว่าเป็นพญามุจรินแต่มาถึงเราแล้วมันไม่ใช่นะคะสั่งมาแล้วเหมือนกันหมดเลย ตอนนี้ไปตามล่าเจอชื่อละชื่อของเธอคือ caladium Pink Glam มาจากทางสหรัฐเป็นบอนนำเข้านะคะ Pink Glam
ตามชื่อได้แล้วนะคะ
ค่ะได้ชื่อแล้วตามล่าแล้ว พวกนี้ก็ bubble ธรรมดาค่ะนี่ก็ลูกไม้นี่ก็ลูกไม้ ก็เอามาตั้งแซมๆก็เอามาจากบ้านนั่นแหละเอามาตั้งปนๆกันเอาไว้นะคะเผื่อจะชอบ ตัวนี้ก็มิ่งมงคลนะคะ มิ่ง ถ้าตัวนี้นะคะ คือรับมาในนาม สาวสันกำแพง สาวสันกำแพงพอรับมาแต่มาดูแล้ว มันก็ไม่เหมือนสันกำแพงสักทีเดียวมันน่าจะเป็นบอนอินโดหรือเปล่าไม่มั่นใจนะคะแต่เขาสวยใบใหญ่ ก็เอามาผ่าหัวชำในนามสาวสันกำแพง
ค่ะ
ค่ะแต่สวยนะคะตัวนี้ก็หนุมานเข้าเฝ้าของเราทั่วๆไป
เข้าเฝ้า
ค่ะ นี่ก็ตระกูลไก่นะคะฮกหลง สร้อยสังวานปลายพญามันก็จะเหมือนที่บ้านละค่ะเพราะยกจากที่บ้านมานะคะยกจากที่สวนมา
ค่ะมันเหมือนกัน
ตัวนี้พญาราชพฤกษ์นะคะ
พญาราชพฤกษ์
พญาราชพฤกษ์ก็จะคล้ายๆกันกับหลวงราชแต่ว่าความกัดอะไรต่างๆจะไม่ชัดเจนเท่าหลวงราชลายเส้นก็จะประมาณอย่างเงี้ยค่ะ จะขรึมๆ จะสีไม่จัดจ้านเท่า
หลวงราชจะสีแบบว่าออกกว่านี้เนาะ
ค่ะ <laughs> ตัวนี้ก็ไก่ลูกไม้ไก่แก้วสวรรค์ล่ะค่ะ เนี่ยไก่แก้วสวรรค์นะคะ
ไก่แก้วสวรรค์
ตัวนี้ก็จะออกคล้ายๆกับ อะไรอ่ะคุณหญิงทองม้วนเหรอ ก็อยู่ในตระกูลลูกไม้ไก่แก้วสวรรค์ล่ะค่ะ พวกนี้ก็คือลูกไม้ นี่ก็พระนคร มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะสตาร์ตตั้งแต่100กว่าเป็นต้นไป ถ้าตัวนี้ชื่อของเขาคือปีใหม่นะคะ ปีใหม่ มีอยู่2ต้น ถ้านี่คือกวนอิม นี่คือท้าวสหัสเดชะดูความแตกต่างพอเอามาเทียบกันละมันก็จะเห็นอยู่นะ ก็จะเห็นความแตกต่างอยู่อย่างกรณีกวนอิมเนี่ยขอบเขียวของเขาจะเขียวเข้มมากกว่า รอยหยักขอบเขียวจะเข้มมากกว่านะคะส่วนสหัสเดชะนี่คือสะอาดตาแล้วก็เขียวอ่อนกว่า แล้วก็จะมีถ้าที่ถามนะคะเขาบอกว่าให้ดูตรงเนี้ย ตรงสะดือเนี่ยค่ะจะมีจุดแดงๆถ้าสหัสเดชะเขาบอกว่าจะเป็นอย่างนี้
อ๋อให้ดูตรงนี้นะคะ
ค่ะให้ดูตรงจุดนี้ด้วยแล้วก็ความเนี่ยค่ะตรงเนี้ยจะอ้วนเนี่ยกวนอิมจะอ้วนถ้าสหัสเดชะจะไม่อ้วนเท่า
ค่ะ
ให้ดูตรงนี้แต่ว่าถ้าส่วนตัวของพี่พี่มองว่าเขาเหมือนกันอ่ะ
เหมือนกันนะคะ
เหมือนกันจะกวนอิมจะสหัสเดชะก็ตระกูลขาวๆสวยๆเหมือนกัน <laughs> ก็ไม่คิดมาก อย่างที่บอกว่าก็เหมือนกับที่บ้านนะคะบางตัวตัวนี้ก็คือฮองเฮานะคะฮองเฮาแต่หน้าหักถ้าหักลงมาอย่างนี้หลายๆคนก็บอกพี่ว่าเป็นพญาเป็นนาคราชแต่พี่ก็เลี้ยงมาในนามฮองเฮาอ่ะเขาก็จะกัดข้างๆแบบฮองเฮานะคะฮองเฮาถ้าตัวนี้ก็จะเป็นเงากวนอู
ค่ะ น้ำกวนอู
ค่ะ ความยาวแหลมนี่ก็สีปราดที่กัดสีแล้วนะคะชายชนก็มีแหลมๆมากับเขา <laughs>
แดงแต่เด็กเลย <chuckles> นะคะชายชน
ค่ะชายชนรุ่นนี้350ค่ะที่ปล่อย
350นะคะ
ส่วนสีปราดก็รุ่นนี้100นะคะรุ่นนี้ 100 ถ้ากัดค่ะถ้ากัดสีแบบนี้มันก็จะสตาร์ตตั้งแต่200
100 บาทเท่านั้น
250ไปอย่างเงี้ยแหละค่ะ
เดี๋ยวน้องก็กัดสีนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็กัดแป๊บเดียวแต่ถ้ารุ่นก่อนหน้านั้นอ่ะประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือเริ่มกัดสีแล้วก็ขายในราคานี้แหละค่ะ ผ่าหัวชำรุ่นเดียวกัน ตัวนี้ก็คือตระกูลกวนอู กวนอูฮองเฮาก็วางไว้แถวๆนี้แหละ <laughs> นี่ก็ท้าพันตาตั้งนอกตู้เลยค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้เลย ค่ะท้าวพันตา
ไม่อยากไปเครียดกับเขามากปล่อยเขาได้เลย มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราแต่อย่างกรณีของพี่เนี่ยตั้งไว้ก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ อย่างเงี้ยก็วังทอง ค่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ปราสาททองตามที่บอกพี่มีปราสาททองเยอะแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะนี่เศรษฐีสุพรรณ ตัวนี้ตับ
เศรษฐีสุพรรณ
วันจันทร์
วันจันทร์นะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นจอมทัพ ถ้าตัวนี้ก็นางกิรินีกัดสีละ นางกิรินี ถ้าตรงนี้คือ เขาเรียกอะไรนะ รัตนบุรี รัตนบุรีจะเป็นบอนใบกลมนะคะลายเส้นสวยเนี่ยโตเต็มที่เขาจะสวยมาก
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะรัตนบุรี
ต้นนี้ 250ค่ะ
250นะคะ
รัตนบุรี เป็นบอนโบราณนะคะบอนเก่า
บอนโบราณ
ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นปีกกินรี ค่ะก็จะมีกัดลายให้เห็นบ้างแล้ว ปีกกินรีข้างหน้าเนี่ยพี่ก็ขายต้นละ150นะคะถัดมาข้างในก็200ก็ตามไซส์ตามขนาดเขาอะค่ะ
150
อย่างเงี้ยพี่ก็ลงไว้220อย่างนี้ก็200อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอย่างเงี้ยข้างนอกอย่างเงี้ยพี่ขายที่150ค่ะถ้าตัวนี้รัตนาธิเบศร รัตนาธิเบศรก็ต้นละ 500 ค่ะ
500 นะคะ
ตระกูลรัตนาธิเบศรเพชรแดงอะไรนะมนต์สวรรค์นะคะพี่ขาย500นี่ก็บอนกาบ 450ถ้าตัวนี้ก็คือนางสุชาดาที่กัดสีแล้วเหมือนต้นอีกต้นหนึ่งที่บ้านที่ถ่ายไว้ค่ะ
สุชาดา
สุชาดาเวลากัดสีเขาจะสวยมาก นี่ก็มิตรเมตรี
มิตรไมตรี
ค่ะ นี่ไกรทองประเสริฐอันนี้ชัวร์
ไกรทอง
<laughs> ไกรทองประเสริฐ
จะป้ายแบบนี้นะคะ
แต่จริงๆแล้วเราเลี้ยงเขาไกรทองประเสริฐอย่างเงี้ยพอโตมันก็อย่างเงี้ยมันก็มาจากตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
แต่พอโตขึ้นมาแบบนี้เขาบอกพี่ว่าเป็นขุนศรีโคชคง
หรือว่าเขาจะหลุดป้ายไปหรือเปล่าคะ
จะ พี่ก็ว่าอย่างนั้นอ่ะมันตระกูลเดียวกันอ่ะเพราะว่า
ตอนเด็กอาจจะเป็นแบบนี้เนาะ
เด็กเด็กเป็นอย่างนี้พอโตขึ้นไปเขาก็กัดกัดกัดแล้วก็ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็สวยไปอีกแบบสวยสวยค่ะ
สวยนะคะ
คือก็อยู่ในตระกูลคล้ายๆฮกหลงนารายณ์เรืองภพอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตัวนี้คือยุทธหัตถี
ยุทธหัตถ
ค่ะต้นเล็ก
ี
ค่ะยุทธหัตถี เซตนี้เป็นขุนสัน ค่ะ
หวานหวานบ้างนะคะหวานหวาน
ค่ะ ฤาษีโคบุตร อย่างนี้ฤาษีโคบุตร
ฤาษีโคบุตร
ค่ะ
อันนี้อาจารย์ปล่อยเท่าไหร่คะฤาษีโคบุตร
350ค่ะ
350นะคะ ไซส์แบบใหญ่มากเลยนะคะ
ถ้าตัวนี้ หนูจะเชื่อพี่ไหม <laughs> สุดรัก
สุดรัก
แต่ว่าไม่ได้กัดด่างขาวมากเป็นสุดรักต้นใหญ่ มีหน่อสองหน่อสองสามหน่อประมาณนี้แหละค่ะ
ตอนนี้ก็ปล่อยใช่ไหมคะ
ตัวนี้ปล่อยค่ะแต่ตัวนี้ปล่อยที่750
750คือได้ลูกไป
ค่ะ
ลูกติด2ต้นนะคะ
<laughs> ตัวนี้ก็มงกุฎเพชรนะคะแต่มงกุฎเพชรกัดหน้าชมพู
ใครชอบหวานนะคะ
ค่ะสายหวานตัวนี้ลูกไม้ค่ะ
สายหวานหวานเลย ลูกไม้นะคะ
ค่ะ ลูกไม้นี่ก็ มงกุฎเพชรเหมือนกัน
มงกุฎเพชรเหมือนอยู่ที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะมันก็จะมีหน้าเขียวหน้าชมพู
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นดาวเหนือ
ดาวเหนือ
ค่ะ
ไซส์นี้เท่าไหร่นะคะดาวเหนือ
500ค่ะ
500นะคะต้นบักใหญ่
ค่ะ
ต้นใหญ่ๆเลย
ใหญ่แห้ง นางเสือดาว
นางเสือดาว
กสิมีต้นน้อย
ค่ะ
เล็กๆน้อยๆรายล้อมรอบ
นางเสือดาว
กี่ต้นนี่1 2
ได้ไปเป็นกอเลย
3 <laughs>
<laughs> นางเสือดาวนะคะ
นางเสือดาว อันนี้ปล่อยที่เท่าไหร่นี่เขียนไว้290ว่างั้น
ค่ะ
ค่ะตัวนี้นายทองแก้ว
นายทองแก้ว
ใบจะเป็นอย่างนี้
ใบบางๆนะคะ
นายทองแก้วใบบางลายเส้น นายทองแก้วก็250ค่ะ ตัวนี้นายจันหนวดเขี้ยว200
ราคาแบบน่ารักมาก นายจันหนวดเขี้ยวนะคะ 200 บาท
นายจันหนวดเขี้ยว 200 ค่ะ ตัวนี้สีบุรีรัมย์350
350นะคะ
ค่ะ อันนี้ขุนสัน
ขุนสันนะคะ
ค่ะ ขุนสัน
เพิ่งเคยเห็นค่ะอาจารย์ ขุนสัน
มันจะเป็นส่วนมากมันจะเป็นบอนเก่านะคะ
ค่ะ
บอนเก่าแล้วก็ซื้อต้นกับเขามาแล้วก็เอามาผ่าหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผ่าหัวเนาะขยายทำจำนวน
ค่ะ ถ้าพวกนี้เสือพาน ก็ต้นละ80 บาท
เสือพาน80 นะคะ
ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะทั่วๆไปนะคะก็จะมีบอนใบไผ่อย่างนี้300อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ลูกไม้นี่ก็ลูกไม้ ถ้าลูกไม้เซตนี้ก็250อย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็100
โหได้ไปแบบกอใหญ่ๆเลยนะคะกวนอูใช่ไหมคะ
ยังไม่รวมส่งนะคะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะกวนอู
กวนอูนะคะ บอนกาบ
กาบกัดลายแต่พี่จำชื่อไม่ได้พี่ก็เลยเรียกลูกไม้
ค่ะ
<laughs> จำไม่ได้ ถ้าอย่างนี้ก็คือความมั่วของพี่เหมือนเดิม
<laughs>
ก็คือสารพัดหัวก็จับมายัดลงมีทั้งกาบและไม่กาบทั้งโอ้โหพระนครก็มาปนกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่ไปเลยในกระถางเดียวนะคะ
ใส่เลยอยากใส่อะไรก็ใส่ <laughs> ถ้าเซตนี้ชมพูชมพูนี่ก็คือตะละแม่กุสุมาเล็กๆที่เพิ่งเริ่มค่ะ
ไซส์ baby ค่ะ
ถ้าพวกนี้ก็จะเป็นไก่
ตระกูลไก่นะคะ
ค่ะ ถ้ากัดออกมาอย่างเงี้ยเห็นแล้วว่าเป็นไก่ค่ะ นี่ก็ออกศึก ชายชลนะคะ850ค่ะ ก็หลอดใหม่ป้ายแดงแล้วไซส์ใหญ่นะคะเป็นไม้แยกหน่อ ไม่ใช่ผ่าหัวชำนะไม้แยกหน่อนะคะเพราะฉะนั้นจะโตเร็วพวกนี้ไม้แยกหน่อ
ราคาแบบว่า แยกหน่อ
หลอดแดงมาแล้ว
โอ้โห
คือจริงๆแล้วใบเขาเยอะนะแต่ว่าตัดใบทิ้ง
แดงมากเลยนะคะ
เห็นตอใบมันไหม 2-3 ใบจริงๆก็ไซส์เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ราคาเท่ากันเลยไหมคะอาจารย์
ให้เท่ากันค่ะ850 เท่ากัน
อุ๊ยราคาน่ารักนะคะ
ค่ะเนี่ย หลอดแดง คือรับประกันแดง
ค่ะ ใครตามหาแดงๆนะคะอยู่นี่แล้วนะคะตามหาเจอแล้วนะคะ
<laughs> ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
แดงๆแบบนี้นะคะใครยังอยากได้ไปเลี้ยง
ค่ะ สีสันสวยงาม
ค่ะ
ค่ะถ้าเซตนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมัคควานรังสรรค์ ต้นแม่นี่ไม่ปล่อย
มัคควาน
ตั้งโชว์ไปก่อนต้นนี้350ค่ะข้างล่างนี่คือ300
300 บาทคือไซส์นี้นะคะ
ค่ะต้นใหญ่นะคะต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยแต่ตัวนี้มันน่าจะแผลงนะ ก็มัคควานผ่ามาจากที่เดียวกัน แต่ว่าเขากัดไม่เหมือนเพื่อนความแดงไม่เหมือนเพื่อนค่ะถ้าข้างบนนี้ก็จะเป็นม่วงมงคล
ม่วงนะคะไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เท่าไหร่คะ
ค่ะ ม่วงมงคลถ้ามารับที่ร้านนะให้ได้ที่250แต่ถ้าส่งก็คงต้องบวกค่าส่งหน่อยนึง
โอ้โห ไซส์แบบ
ใหญ่
ใหญ่มากนะคะ250
<laughs> ค่ะ
แล้วน้องเป็นอะไรที่สวยมากนะคะน้องม่วงมงคลเนี่ย
สวยสวยค่ะ ถ้าตัวนี้ สุรเสน แต่ว่าใหญ่มากอ่ะพี่มองว่าเขาไปคล้ายๆกับอะไรนะรณพักษ์อ่ะ
สุรเสนค่ะ
ก็เลยไม่มั่นใจ น่าจะเป็นรณพักษ์ซะมากกว่าตัวนี้ถึงจะเป็นสุรเสนนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่สิตัวนี้เท้าไกรสอนเสย
<laughs>
เท้าไกรสอน
ท้าวไกรสอนนะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ดาวเพียงดิน
ดาวเพียงดิน
ค่ะ ถ้าไม่คุ้นตัวนี้แหละนางเกาสุริยา
หนังเก่า
จะคล้ายๆกันกับม้าเฉียว คือถ้าม้าเฉียวก็จะออกลักษณะคล้ายกันอ่ะแต่ว่าม้าเฉียวเนี่ยเวลาเขากัดแดงเขาจะกัดครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งไม่กัด นั่นคือม้าเฉียวแต่ถ้านางเกาสุริยาก็คือเต็มใบค่ะตัวนี้ก็ออกหลวงสุรศักดิ์
อืมค่ะ หนังเก่าออกหลวงสุรศักดิ์
ค่ะปลายพญาตัวนี้ อะไรนะนิลพัฒน์ นิลพัฒน์ ค่ะ ตัวนี้นิลพัฒน์ใบใหญ่ อย่างนี้เลยค่ะ
ใบใหญ่แล้วก็จะมีเม็ดสีแบบกระจายนะคะ
ค่ะ พัทยาหน้าเขียว
พัทยานะคะ ยังไม่กัดสีก็จะเขียวแบบนี้
<laughs> ไม่กัดเลย
หรือไม่กัดเลยคะ
ค่ะน่าจะออกเขียวมันจะมีหน้าชมพูหน้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ยอมกัดให้ค่ะ
อ๋อ พัทยาเขียว ค่ะ อันนี้อะไรคะสวยแท้
ลูกไม้
ลูกไม้โอ้ยหวาน
<laughs> ต้นนี้500ค่ะ
ลูกไม้คือสวยมากๆเลยนะคะดูความแบบ
ค่ะสวยสวยพี่ก็ชอบ
เปิดๆด่างๆเนาะ 500 นะคะไซส์ใหญ่ๆเลย
ใหญ่มากด้วยต้นใหญ่กอใหญ่ คือจริงๆแล้วกำลังระบายลูกไม้ออกบางส่วนเพราะว่ามันแน่นตู้ที่บ้าน
ค่ะ
แต่ว่าราคาก็ต้องเข้าใจเราหน่อยนึง <laughs> ราคาเราให้ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็อยากลดอยู่แต่ว่าทุกอย่างเนาะเวลาเราทำอะไรต่างๆมันก็จะมีต้นทุนอยู่บ้างอย่างเงี้ยค่ะ อย่างน้อยก็ค่ากระถางค่าดินแหละ <laughs>
นอกจากบอนสีแล้วมีไม้ประเภทอื่นด้วยเนาะ
ไม้อื่นๆก็มีค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่าง เล็กๆน้อยๆกิ๊กๆก๊อกๆเรื่อยไป พิงปรินเซส ตอนนี้ ไม่ได้เอาเสาให้เลื้อยกำลังจะหั่นข้อชำข้อนะคะก็จะมีตางๆพาไลโซ
ค่ะ หั่นข้อชำได้เลย่ อะไรโซ
ค่ะ ก็จะมีเล็กๆพลูลงยาอย่างเงี้ยค่ะ
น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มก็มีนะคะ
พลูลงยาอันนี้กลิ่นหอมนะพลูลงยา
กลิ่นหอมนะคะภูดงยา
ค่ะ ก็เอามาชำ เริ่มจะแทงแล้วค่ะติดละเซตนี้ติดละ บอนกระดาษด่างก็ <laughs> ด่างเผือก
กระดาษด่าง
ไม่ด่างเลยเผือกเลย
เผือก
ตัวนี้ไม่มั่นใจนะว่าจะรอดหรือเปล่าเวลาซื้อแนะนำคนซื้อนะคะถ้ามันเผือกก็ไม่ต้องซื้อหรอกเพราะว่าเอาไปเราไม่รู้ว่ามันจะตายไหมส่วนมากไม่ค่อยรอดนะคะ
ค่ะ
เลี้ยงให้รอดยากดังนั้นเวลาซื้อพวกตระกูลด่างๆเนี่ยให้หาที่มันมีเขียวๆด้วยเขาจะได้สร้าง ไอหาอะไรนะคลอโรฟิลอะไรต่างๆของเขาได้ค่ะพวกนี้ก็จะผ่าหัวชำเอาไว้ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่นี่ตัวนี้ก็เตรียมรอแยกใส่
คลอโรฟิลนะคะ
แยกใส่กระถาง มีทั้งผ่าหัวชำมีทั้งเพาะเมล็ดทิ้งไว้ทุกที่ เวลาไปไหนมาไหนนะคะ
<laughs> เยอะมากๆนะคะ
ด้านหน้าข้างนอกจริงๆมันคือแนนซี่นะคะ ตัวนี้ไว้ลาวานะคะ
ไว้ลาวา
ไว้ลาวาเมื่อก่อนเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนี่ราคาแรงมากตอนนี้ราคาหลักร้อยค่ะหลักร้อยด้วยแถมลูกค้าด้วยอะไรประมาณนี้ ไว้ลาวาตัวนี้จะเป็น Morning Dew นะคะ เขาก็จะกัดลายคล้ายๆกันกับเลมอนอ่ะ Morning Dew ก็จะราคาแรงกว่าเลมอน โมจิโต้
โมจิโต
เราก็เอามาตั้งวางขายโมจิโต้ก็มี300
้
350อย่างเงี้ยค่ะมี Black Coral ก็ต้นละ200 300นะคะ มีหลายไซส์หลายราคาฟาโรก็ลดแลกแจกแถม
ลดแลกแจกแถมนะคะช่วงนี้
สตรอม
สตรอม
คือพวกนี้ก็คือเป็นในส่วนตัวนี้มูอิซันไลนะคะ มูอิซันไลแล้วก็ Black Opal นี่ก็ Black Coral ถ้าตัวนี้ ส่วนตัวจะชอบ ตัวนี้ มูอิโกนะคะเพราะว่าที่ชอบเพราะอะไรเพราะว่าเขาสะอาดตาดี ก้านเขาขาวๆแล้วก็สีมิ้นท์พอไปตั้งปุ๊บมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวจะชอบต้นนี้
ค่ะ
สีดำชอบไหมก็ชอบมันมีเยอะ พวกนี้ชื่อมันเยอะจำไม่ค่อยได้ ค่ะก็จะมีกล้วยแดงอินโด
กล้วยแดงก็มีนะคะ
Black Coral Milky Way Milky Way ก็จะมีทั้งใบกลมใบเรียวนะคะใบกลมใบยาวใบเรียวเนี่ย Hawaiian Punch อันนี้ขุดสดให้ได้เลยถ้าสนใจนะคะ ต้นละ 100 200 ก็ว่ากันไป
ฮาวายเอียน กล้วยก็มีนะคะ
กล้วยก็มี
ไม้ฟอกอากาศก็ม
ไม้ฟอกอากาศต่างๆถ้าเกิดเป็นบอนกระดาษด่างไซส์นี้พี่ขายอยู่ที่200
ี 200นะคะ
200 นะคะ
คือแบบลายสวยสวยนะคะ
200 ค่ะ
นี่เลยค่ะที่บอกว่าอย่าเอาเผือกมากนะคะฝั่งนี้นะคะแบบลายกำลังแบบน่ารักน่ารักเลยนะคะ
<laughs> ค่ะอย่างเงี้ยต้นใหญ่
เผือกแล้วน้องจะไม่ค่อยโตโตช้านะคะเลี้ยงยากนะคะ
ค่ะ ถ้า Milk Confetti เมื่อก่อนนี่ราคาแรงมากซื้อใบ2ใบราคา 3-4 พันแต่ตอนนี้พี่เอามาขาย350
350นะคะ
350ค่ะ ไหลเหลืองอย่างเงี้ยค่ะ ตระกูลเซนโคเนียมทั้งหลายแหล่
ไหลเหลืองแต่ก่อนก็ใบละพันนะคะ
<laughs>
ไหลขาวก็ประมาณ500นะคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้ราคาลงมาหมดละซันโตโซมาอย่างเงี้ยอย่างพลูลงยาที่ว่าอย่างเงี้ยค่ะปล่อยเลื้อยเสาไต่เสาค่ะ
ค่ะจับต้องได้แล้ว อ๋อแบบนี้เหรอคะ สวยจังเลยเนาะ
ค่ะ ก็ตัดจากต้นนี้แหละที่เอาไปชำค่ะ
ค่ะ
เราก็จะตัดหั่นข้อเหมือนพวกตระกูลเงินไหลนี่แหละค่ะ
หั่นคอนะคะ ไม้ตระกูลแบบเป็นอะไรที่แบบว่าขยายพันธุ์ง่ายนะคะ
ค่ะตัวไหนขยายพันธุ์ได้ง่ายตัวนั้นราคาจะลงเร็วมาก
ค่ะ
ค่ะอย่างพิงค์ปรินเซสพวกนี้มันก็ขยายแค่ตัด
ตัดข้อ
ใช่ค่ะตัดแล้วก็วาง
ชำได้เลยนะคะ เบอร์เบิลมาร์กยิ่งสวยเลยนะคะ
เบอร์มา
ใครมองหาแบบว่า
ตัวนี้ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรไม่รู้พี่เรียกแต่สบู่เลือด
สบู่เลือดนะ
ค่ะชื่อภาษาอังกฤษว่ายังไงไม่รู้ ตัวนี้ณหน้าทอง เมื่อก่อนแยกไว้ 3-4 ต้นเหลือกับเขาอยู่ต้นเดียว
ค่ะ
สงสัยเราปรุงดินไม่โปร่งมั้ง
<chuckles> นาหน้าทองนะคะ
ค่ะยุบหายไปเลยค่ะ ก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ พาไรโซพาไรโซนี้มีเยอะ ตระกูลเฟิร์น เฟิร์นนี่ราคาถูกไม่ถึง100อยู่แล้ว ค่ะ ก็ทั่วๆไปของร้านต้นไม้ต้องการราคาถูกๆเล็กๆก็มีค่ะ
อันนี้เขาเรียก
อย่างนี้ก็มัดละ
ซานาดูนะคะ
150ค่ะซานาดู
150นะคะ ตอนนี้ก็แบบว่า
ก็ฟอร์มสวยๆไปตั้งไม้ฟอกอากาศ ก็คือไม้นี่พูดตรงๆว่าณตอนนี้จับต้องได้ถ้าอยากได้ไม้ไปวางไปประดับไปตั้งสวยๆก็คือช่วงนี้ซื้อได้ค่ะ อย่างจันเสน่ห์จันต่างๆก็ราคาหลักร้อยทั้งนั้น
เสน่ห์จันทร์ ค่ะ
ปักใบโพก็80 บาทไซส์เท่านี้
คือช่วงที่ไม้เป็นกระแสอะไรก็จะราคาแพงตามๆกันนะคะตอนนี้ก็
<laughs> ใช่ใช่
ลงกันแล้วนะคะจับต้องได้แล้ว
ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ ภาษาอังกฤษชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
<chuckles>
เมื่อก่อนก็ซื้อแพงแต่ตอนนี้ก็มาขายอยู่ที่220อะไรเงี้ยค่ะ
220นะคะต้นใหญ่ๆเลย
ค่ะ
ไม้ฟอกอากาศ
อันนี้ก็เบอร์กินธรรมดา
เบอร์กินก็มีนะคะ
ค่ะ เบอร์กิน180ยางอินเดียมันจะมียางอินเดียด่างขาวด่างชมพูอย่างเงี้ยค่ะด่างตัวเนี้ย เขาเรียกอะไรด่างขาวเหรอด่างขาวของเขาก็เท่าไหร่170มันจะมีด่างขาวด่างชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
170
ถ้ายางอินเดียดำธรรมดาก็85 บาท ไซเกาหลี คือจริงๆแล้วเซตนี้เป็นของหลานชาย อ๋อไซใบสักไม่ใช่ไซเกาหลี
ใส่ใบสัก
ไซใบสักอ๋อเธอขาย100 บาทค่ะประมาณอย่างนี้แหละค่ะ
น่ารักกระจุ๋มกระจิ๋มนะคะ
หลักๆอย่างนี้25 บาท
25 บาทนะคะด้านนี้
กระถางละ 25 บาท
แบบว่าเอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานได้เลยนะคะ
ค่ะหากระถางสวยๆแล้วก็เอาไปตั้ง อย่างเงี้ยใบแตงโมอย่างเงี้ยค่ะสีสวยดี
ไซส์กระจุ่มกระจิ๋มนะคะเหมาะสำหรับสาวๆวางโต๊ะทำงานนะคะ
อย่างเงี้ยค่ะ 25 บาท
25 บาทเท่านั้น
พลูอย่างนี้ก็น่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ไปตั้ง
ค่ะ
ค่ะ มันก็จะมีประมาณอย่างนี้แหละค่ะทั่วๆไป
ร้านอาจารย์เปิดตั้งแต่กี่โมงคะ
ปกติจะมาเปิดช่วงบ่ายค่ะ
บ่ายนะคะ
บ่ายโมง
ถึงกี่โมงคะ
ถึงประมาณ1 ทุ่ม
1 ทุ่มนะคะเปิดช่วงบ่ายโมง
ค่ะ เปิดบ่ายถึง1 ทุ่มถ้าเกิดช่วงวันทำงานก็จะให้หลานมาเฝ้าช่วงบ่ายแล้วตัวเองหลังเลิกงานประมาณ4
ค่ะ
โมงเย็น4 โมงเย็น4 โมง 5 โมงประมาณนี้ค่ะก็จะมาเปิดถึง1 ทุ่ม โดยประมาณ
ก็
ถ้า คือจะบอกว่าถ้ามาที่ร้านเราไม่เจอ อยากได้ต้นไม้ให้โทรหา เดี๋ยวป้ายร้านติดแล้วก็โทรหาตามเบอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช้เวลา5 นาทีจากบ้านมาถึงตลาด เพราะฉะนั้นคือถ้ามาตลาดแล้วอยากเจอยังไงก็โทรหาได้เลยนะคะ
โทรหาได้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage
ต้นไม้บ้านตายาย
ค่ะ
ถ้าเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็เป็น 0817398759 ค่ะ
ค่ะใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาชมไม้สวยๆที่ร้านจานหมอนได้นะคะฝากพิกัดไว้อีกรอบหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตลาดชื่อว่าตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะร้านต้นไม้บ้านตายายมาจากในเมืองขอนแก่นเส้นถนนศรีจันทร์ทางจะไปเชียงยืนก่อนถึงบายพาสค่ะให้ยูเทิร์นมาเลยร้านจะอยู่ทางขวามือนะคะใกล้ๆกับบายพาสค่ะ
ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์หมอนมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ